สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงนะฮะทุกทุกท่านกันเลยนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นนะครับสำหรับในนะครับในเลขหวยลาวในงวดที่แล้วเนี่ยออกไปที่ในหกสี่เจ็ด ซึ่งถ้าย้อนไปดูในเลขออกหกสี่เจ็ดเนี่ยนะครับสามตัวบนเนี่ยนะครับมักมาเลขนี้เลขนี้ออกบ่อยนะครับเนาะอ่ะมาดูมารับชมแล้วกันนะฮะก่อนจะไปดูว่าเป็นเลขตัวไหนนะฮะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยใครที่ไม่อยากพลาดคลิปกดติดตามกดกระดิ่งไว้ดีเลยนะครับเนาะอ่ะนะครับแล้วก็มีสูตรที่เข้าก็มีนะสูตรที่หลุดก็มีนะล่าสุดนะครับอ่ะมาดูในนะครับคลิปนี้กันก่อนเลยนะครับซึ่งในล่าสุดนะฮะก็ออกไปในที่ ห้า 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 หก หก สี่ สี่ อ่า สี่ เจ็ด เออสิมาเบิ่นหมดก็บ่ได้ ห้า ห้า หก หก ดีนะไม่ออกสี่ สี่นะครับออกสี่เจ็ดนะครับเนาะนี่แหละนะเลขหกสี่เจ็ด เจ็ดสี่หกย้อนไปดูนะฮะเลขนี้มาบ่อยนะครับเนาะอ่ะต้องไปเอางวดก่อนหน้ามาด้วยนะครับเป็นสาม หกหกเออมาหกหกตรงนี้มาหกหกตรงนี้นะครับแปดแล้วก็สี่ ห้า สี่ห้ามาสี่เจ็ดนะครับก่อนหน้านี้นะฮะอ่ะมีออกแบบนี้อยู่ไม่นานนี่เองนะฮะเดือน เดือนที่แล้วเลยนะครับเนาะออกไปในที่ห้า ห้าแปดหกศูนย์ สี่ห้านะครับถัดมาเป็น นะครับในที่ในสองเก้า สี่หกแล้วก็สี่เจ็ดนะครับส่วนถัดมานะครับสองสี่สองสี่ หนึ่งเจ็ด หกนี่นะเนี่ย หกสี่เจ็ดเหมือนกันตรงๆเลยนะฮะเดือนที่แล้วนี่แหละนะอืมเลขมันออกหกสี่เจ็ด ก่อนหน้านี้นะครับก็มีออกหกสี่เจ็ดเหมือนกันนะฮะออกไปที่ในเจ็ดแปด ศูนย์หกหกเจ็ดอืมนี่มาหกหกมาหกหกเหมือนกันนะแล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นที่ในสี่แปด หนึ่งหก สี่เจ็ดถัดมาก็สอง สามสาม แปดหกหกเออนี่มาหกหกมาหกหก อ่ะนั่นแหละนะครับเนี่ยหกสี่เจ็ดหกสี่เจ็ดหกสี่เจ็ดเหมือนกันเลยนะครับเนาะอ่ะเท่าที่ดูแล้วถัดมานี่ นะ มีหก นะเอออ่ะไปดูอีกสักช่วงกันนะว่าว่ามันจะมีหกไหมนะอีกช่วงหนึ่งก็เป็นที่ในสาม สามเก้าหนึ่งสอง ห้าเก้าถัดมาเป็นหนึ่งสี่ เจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดหก ถัดมาก็เป็นในที่ในหกสี่หก สามสี่ห้านะครับ อ่ะนี่แหละนะฮะ ก็จะเป็นนะครับสลับในเลขนะฮะที่ออกนะครับในที่ในสี่เจ็ดหกหกสี่เจ็ดแต่ในงวดนี้เป็นสี่เจ็ดหกนะอันนี้เป็นหกสี่เจ็ดเนี่ย เท่าที่ดูงวดถัดมาแล้วนะครับเนาะอืม หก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  นี่ล่าสุดวิ่งหกหรือเปล่าเนี่ยครับเนาะอ่ะก็ย้ำว่ามันเป็นเพียงสถิติเท่านั้นเนาะเออออกมามันอาจจะไม่มีตามนี้เลยก็ได้หกอาจจะไม่ออกนะครับถ้าออกหกก็คงจะไม่ซ้ำอยู่นี้เนาะเพราะว่ามันมาหกเจ็ดแล้วหกหกหกสามนะก็ตั้งแต่หกศูนย์ หกหนึ่งหกสองหกสามหก สามไปแล้วหกสี่ หกห้าหกหกไปแล้วหกเจ็ดไปแล้วหกแปด แล้วก็หกเก้าเนี่ยนะครับ อ่ะถ้าหกจะมานะครับก็หวังว่าให้มันมีอยู่ในนี้แล้วกันนะสลับในเด่นหก แต่ถ้าไปดูแล้วนะครับในตำแหน่งตรงนี้ก็มาเลขเด่นได้เหมือนกันนะฮะตำแหน่งตรงนี้นะฮะนี่เลขวิ่งตัวเดียวเลยนะครับ ก็คือเนี่ย ในงวดก่อนหน้าที่จะมาออกสามตัวอันนี้ลงเป็นสี่มาสี่ อันนี้หก มาหกมาสองตัวเลย นะครับเอาหลักสิบนะหลักสิบ แล้วก็นี่ หลักสิบห้านี่ เออเนี่ยเนี่ยก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ยก็ต้องเป็นสี่ นี่หรือว่าเนี่ย เนี่ย คู่เดียวหกสี่สี่หกเออนะ อ่ะลองนำไปลุ้นแล้วกันนะฮะใครทุนน้อยงบน้อยนะครับเผื่อจะถูกเผื่อจะโชคดีนะครับคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะนะครับจับไปหลายตัวนี่นะฮะ อีกตรงจุดหนึ่งก็ได้เลขเด่นเหมือนกันนะครับก็จะเป็นใน หลัก แสนหลักหมื่นสองกับ สองกับเก้า เดี๋ยวนะครับ อืม แปดกับหนึ่งเจ็ดกับสี่ อานะครับต้องเป็นตำแหน่งตรงนี้อ่า เก้ากับสี่มาสี่ ก็หลักหมื่นหลักพันนะหลักหมื่นหลักพันแปดกับหนึ่งมาแปด แล้วก็สี่ สี่กับเจ็ด มาสี่ นะครับก็แสดงว่าล่าสุดนี้ก็ต้องเป็นห้า ห้ากับหกเนี่ยเลขเด่นอีกชุดหนึ่ง นะครับ เนาะ อ่ะลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับเนาะซึ่งมันเหมือนในงวดนี้นะมาหกแล้วมันก็มาหกหก ข้ามกันมาตรงนี้ล่าสุดมันอาจจะเป็นหก หกหนึ่งหรือหกสี่ นะอ่ะเพิ่มหกหนึ่งมาด้วยเนี่ย แต่ในตรงนี้มันหกถัดมานะ ถัดมาจากหกหกนี้มันก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง หนึ่งแปด เก้าแปดหกห้าอืมมันก็ยังมาหกอีกนะครับเนาะ ก็ที่แน่ๆแหละวิ่งหกเลยนะฮะ เนี่ย ที่น่าสนใจหกสี่หกหนึ่งแล้วก็หกห้าเนาะอาจจะเหมือนกันในตรงนี้ก็ได้ หกแปดด้วยเนี่ยเนี่ย อ่ะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะบางทีหวยออกมานี่ก็อาจจะไม่มีหกเลยก็ได้นะครับหรือมันอาจจะพลิกกลับหัวนะครับหรือว่าอาจจะออกนี่แหละเหมือนกันกับในตรงนี้นี่หกสามสี่ห้าสามแปดหกหกเนี่ย แต่สามกับสี่นะก็ได้นะเด่นสามเด่นสี่ ติดในหลักสิบนะ อืมเอาลอง นะครับลองเด่นสามเด่นสี่แล้วกันนะครับ อ่ะก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันนะครับและนี่ก็จะเป็นนะครับสำหรับในที่ในหวยลาวนะครับหวยลาวสามตัวที่ออกหกสี่เจ็ดนะฮะหกสี่เจ็ดนะครับหกสี่เจ็ดตรงๆอันนี้ก็หกสี่เจ็ดตรงๆอันนี้ก็หกสี่เจ็ดตรงๆมีในงวดนี้นะฮะที่ไม่ตรงนะครับเนาะอ่ะหรือใครมีความคิดยังไงนะครับหรือเห็นนะครับหรือมีแนวทางตรงจุดไหนนะครับที่มันพอจะเป็นตัวเลขได้บ้างก็คอมเมนต์เข้ามานะฮะข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับก็ขอให้ทุกทุกท่านนะครับโชคดีนะเฮงเฮงปังปังแล้วกันนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าเนาะสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ